เดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าครับ ถอดตัวเนี้ยมือจับประตู ตัวเนี้ย ดึงขึ้นมาตรงๆนะครับ เราก็จะเจอน็อตอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ นะตรงนี้ ไขมันออกมา นี่นะตรงนี้จะมีรูน็อต ส่วนจุดที่2นะมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ก็เปิดประตูมาแล้วก็เอาอะไรแซะ ฝาปิดมันออกมาก่อน ตัวนี้มันเป็นฝาปิด ตรงเนี้ยพอเปิดมาก็จะเจอน็อต ก็ไข น็อตตัวที่2ออกมา อันที่3ถอด สวิตช์กระจกนะครับก็แซะมันขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเสร็จแล้วก็มันก็จะมีปลั๊กเราก็ดึงปลั๊กออกก่อน นะครับก็เอาออกก่อน เนี่ยดึงมันออกก่อน มันจะมีปลั๊กอยู่จุดนี้ กับจุดนี้ นะครับก็จะเหลือสาย นะตรงนี้จะมีน็อตอีกหนึ่งตัว นะครับตรงนี้ จับข้างล่าง เราก็ง้างออกมานะครับอย่างเงี้ยมันจะมีกิ๊บดึงออกมาแผงประตูจะหลุดออกมาเป็นแบบนี้ก็จะเจอสายตรงนี้กับตรงนี้ ที่มันจะติดกับแป้นประตูอยู่นะครับ ให้ปลดออกมาก่อนตัวนี้ปลดได้ ตัวนี้นะครับมือเปิดออกมาก่อนจริงมันแกะง่ายนะครับไม่ได้แกะยากอะไรเลย แล้วก็ตรงนี้มีสายไปทวิตเตอร์ตัวนี้นะครับลำโพง แกะก็ได้ไม่แกะก็ได้นะครับเพราะว่าทำงานได้แล้ว